เดี๋ยวขออนุญาตป้าลงคลิปไปวิทยาทานหน่อยนะ คุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย72นะ <laughs> ได้ลูกหลานจะได้ <laughs> เอาพร้อมยัง พร้อมยัง โอเค วางขา หายแล้วนี่ไม่มีอะไรแล้วลุกขึ้นเลย เดินเลย นั่นแหละเจ๋งเลย อ้าวคุณป้าค่อยๆเดินนะ เดินทีละก้าวดีแล้ว ยืดตัวตรงดีโอ้โหเจ๋งเลยเดินใหม่ เดินใหม่ หลังโก่งไปหน่อยนะเนี่ย มาหันหลังมานั่งลงนั่งลงหันหลังมา นอนคว่ำเลยเอา จับหมอนนะ เอาหัวมาทางนี้ คว่ำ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  คว่ำเลยดีมากับใครเนี่ย
มาสี่คนค่ะ
มาจากโคราชค่ะมาสี่คน
มาจากโคราชอ่ะ
เนี่ย ขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะป้านะ
จ้า
อ้าวแขนข้างลำตัวนี่ นี่พญานาคท่านสิงอยู่อุทิศให้ท่านก่อน ต้องเปลี่ยนจาก ผู้เฒ่าเต่า ให้ ตัวตรงดีไหม อย่าไปเลียนแบบมันเนี่ย ไม่ใช่เห็นใครหลังโก่งไปทำอย่างนี้เขาเดี๋ยวเขาหลังหักขึ้นมาเนี่ย ตายเลยนะอย่าไปทำนะ อันนี้จะต้องค่อยๆ เสกด้วยวิชาอาคมใช่ไหม นี่เห็นไหมผมไม่ได้ไปทำอะไรนะผมแค่ ใช่ไหมเบาๆเห็นไหม อ้าวคุณป้าลุกเลย ลุกขึ้น ยืดตัวตรง นี่
อุ้ยหลังไอ้นี่เลยอะหลังหายอะหลังต้รงอะหลังตรงอะ
เป็นยังไง หลังตรงแล วเดินตรงไป
แม่หลังตรงอะ
ยืดตัวตรง หันหลัง หันหลังโชว์หน่อย
หลังไม่ค่อมแล้วอะ
หันหลังโชว์หน่อย ตัวตรงกว่านี้ ยืดตัว เดินมา
กระดูกไม่นี่เลยอะ
เห็นไหม หลังตรงไหม
หลังตรงค่ะ
บุคลิกแล้ว ไม่เสียบุคลิกแล้ว
น่ะแม่หลังตรงเออ
เดินตรงไป เดินตรงไป
หลังตรงแล้วว่าสาธุ
หันหลังมา ตัวตรง ตัวตรง
น่ะหลังไม่นี่แล้วอะ
อ้าว หลังตรงไหม ยืดกว่านี้อีก ยืดได้กว่านี้อีก
น่ะ
เดินไป นี่ หันหลังมา ตัวยืดตรงกว่านี้อีก
ตรงเลยห
เห็นไหม
ลัง
ตรงไหม หันหลังไป หันหลังไป หยุด ตัวตรง ยืดตัว พูดตามนะ ฉัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดสิ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผู้เฒ่าเต่าแล้ว
คุณข้าตาแล้ว
ฉันสวยแล้ว
สวยแล้ว
นี่เห็นไหม นอนคว่ำอีก ยังไม่จบ ทำต้องทำให้เต็มที่ดีไหม เดี๋ยวอาจจะ ดีไม่ดีนะ พอตัวตรงแล้วงันไป หนักเดิมอีก
เออนะ
นอน ไม่ได้ทำให้ทุกคนนะ มัน แรงมันหมดแล้ว พอ ยืดตัว
เอาแขนออกกลางแขน
แขนออกมา แขนแนบข้างเลย คุณป้าแนบข้างเลย ดี เก็บ ขันน้ำมนต์มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วางตรงนั้น วางตรงนั้น น้ำมนต์กับขวานฟ้า ก็ทำให้หลังตรงได้ <laughs> แปลกไหมงงไหม มายากลไง <laughs> แล้วคุณป้ามาจากไหนเนี่ยใครพามาเนี่ย
ค่ะมาจากโคราช 4 คน
อ๋อมากัน 4 คนเหรอ
ค่ะ
เพิ่งมาเหรอ
ค่ะเห็นอาจารย์ใน TikTok
อ๋อโอเค
โคราชก็แค่ปากซอยอาจารย์
ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เขาทำไอ้สะพานข้ามยังไง
โอ้ค่ะหน้าบ้านเลย
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
โอ้เดี๋ยวดีนะ โคราชพวกเราก็ไปช่วย ตั้งหลายปีแล้วนะ ตอนก่อนน่ะ ตั้งเกือบ7 ปีแล้วมั้งน่ะใช่ไหม โอ้ยไปช่วยเนี่ยไปทำพิธีอย่างนี้แหละ ติดกับ
ไม่รู้เนาะ
โรงพยาบาลค่ายสุรนารีเลย เนี่ย แล้วคณะเรานี่ก็มีท่าน รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรนารีนั่นน่ะท่านผอ ท่านอาจารย์หมอสุขน่ะท่านเป็นพี่ใหญ่ในคณะเราด้วยนะ เป็นโต้โผให้ ผมไปช่วยคนฟรีอ่ะ มีน้องเจน้องเจี๊ยบกับคณะเราอ่ะ ไปทำพิธีแบบเนี้ยมาตั้งหลายปีแล้วมีโรงทานด้วย
พอเห็นอาจารย์ใน TikTok ก็มาเลย
ไปช่วยฟรีแบบเนี้ยมีโรงทานฟรีแบบเนี้ยตั้งหลายปีแล้วนะ ทุบหน่อยได้เปล่าอ่ะ เอ้าลุกเลยคุณป้า เอ้าหันหลังไป
พาลูกค้าไปส่งครับ
หันหลัง ยืดตัวตรง เดิน
กงหลา
ตัวตรง
โทรมาครับ
หันหลังมา มาหาผมตัวตรงยืดเลย ยืดตัว
เข้ามาได้เลยค่ะ
หยุด
แต่เวลามีเวลากลับมีรถกลับใช่ไหมครับ
ยืดตัว ดีกว่าเดิมไหม
ค่ะดีกว่าเดิมค่ะ
อ๋อ
ฮะ
ค่ะ
ตัวตรงเลยใช่ไหม
ค่ะ
เอา หันหลัง
หันหลัง
เดิน
ตรงแล้วอะให้ไกลจาก
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ตรง
โค้งมาหลายปี
คนมองไม่ออกแล้วเนี่ยตัวตรงแล้วเนี่ย อาจารย์อ้อลองซูมดูดิเนี่ยเอาหันหลังมา มาหาผมยืดตัวตรง เป็นไงดีกว่าเดิมไหม
ค่ะ
ค่ะเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อไหม
เหลือเชื่อ
จากหลังค่อม
ใช่
หลังตรง
ตรง
ค่ะ
อ่ะ คุณป้าเดินสบายไหม สบายเห็นไหมฮะ
เบา
เบาอ้าวเดินไปหาไปคุยกับพวกเราดิ
ก็หายแล้วเนาะปวดหลังก็หลังตอนแรกหลังโค้งก็เดี๋ยวนี้ก็เบาหายตรงยืนตรงได้ลูก
ไอ้ โต๊ะไอ้นั่นนะเก้าอี้แม่ที่มันนั่งไอ้นั้นหนูไม่ค่อยอยากให้นั่งให้นั่งแถบเพราะมันหลัง
เออ เป็นมากี่ปีแล้วเนี่ยหลังค่อมมากี่ปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้วค่ะยิ่งกว่า
ฮะ
10 กว่าปีแล้วมั้ง
หลายปีแล้วจ้ะ
กี่ปี
ตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่เลย
กี่ปี
น่าจะ20-30 ปีโอ้ยมากกว่านั้นนะตั้งแต่หนูยัง
นะตั้งเล็กๆเลยลูกสาวตอนนี้เล็ก
ป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้40
40 แล้ว 40
70 เองนะ
เห็นไหมบอกแล้วเสกให้เป็นเด็กแล้ว เท่าไหร่นะ
เอ็ 40แล้วหนู
72ค่ะ
72ก็ประมาณสัก
จ้ะ
30 ปีแล้วล่ะ
เลย30ปีไหม
ต้องเลยเพราะลูกยังเล็กอ่ะ
เลยนะ
เพราะว่าหนู
น่าจะ 50ปีอ่ะ
46 ปีก็ตั้งแต่หนูยังเล็กอะ
ยังเล็กๆอยู่เลยลูกสาวอ่ะ
ยังเล็กๆแล้วหลังแล้วก็หลังค่อมช่วงนั้น
หลังค่อมมาตลอด
เพราะว่าเขา
ก่อนมีลูกไหม
มีแล้วอ่ะ
ก็ประมาณ40กว่าปีอ่ะ
ใช่ใช่
เกือบ50ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แล้วเนี่ยเสกแป๊บเดียวหลังตรงเลย ใช่ไหม
เบาเบาเลยตอนแรกหลังคล้ายมันจะโทรมไปเลย
ตอนนี้ไม่ตอนนี้เดินปลอเลย
ทำงานหนักเนี้ยยกเหล็กยกอะไร
เบา
เห็นไหม
เนี่ยบ้าพลังไง
หลังตรงเลยงงไหมงงไหมน้องงงไหมทำไมหลังตรงได้ เห็นไหม
เจออาจารย์ชมเนี่ยหลังเลย
<laughs> อ่ะโชคดีนะ
จ้า
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวคนตกใจแล้ว